พาไปติดตามในเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดยะลา ซึ่งวันนี้นะคะ พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นค่ะ รายใหม่ 79 รายก็ทำให้ทางด้านของรัฐบาลนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีค่ะห่วงใยพี่น้องประชาชน ย้ำเตือนว่าให้ป้องกันตนเองนะคะ แบบครอบจักรวาลขั้นสูงสุดเลยค่ะ พร้อมกับเร่งให้รับการฉีดวัคซีนในเข็มที่ 3สำหรับจังหวัดยะลาค่ะ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะคะ 79 ราย ป่วยสะสมค่ะ 1,099 ราย และกำลังรักษา 1,215 ราย รักษาหายแล้วค่ะ 955 ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ สะสมคงที่ 12 ราย ผู้ป่วยเข้าข่ายติดเชื้อจากการตรวจ ATK พบรายใหม่เพิ่ม 170 ราย สะสมรวมค่ะ 1,023 ราย ทั้งนี้จำนวนยอดของผู้ติดเชื้อที่พบมากขึ้นทำให้จุดตรวจโควิด -19 โรงพยาบาลยะลา มีประชาชนค่ะต่อคิว รอตรวจหาเชื้อกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้เข้าข่ายสัมผัสเสี่ยงสูง ผู้มีอาการต้องสงสัยเข้ารับการตรวจหาเชื้อแต่ละวันนับร้อยคนเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่ยอดรวมของการฉีดวัคซีนโควิด -19 จังหวัดยะลา ล่าสุดค่ะ ฉีดแล้วสะสมรวม 696,455 โดส เข็ม 1 ค่ะ คิดเป็นร้อยละ 64.83 เข็ม 2 ร้อยละ 53.98 ส่วนเข็มที่ 3 ค่ะยังน้อยอยู่นะคะ พี่น้องประชาชนฉีดเพียงร้อยละ 8.28 เท่านั้นค่ะ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน จากสถานการณ์การระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน ก็ส่งผลให้จำนวนผู้ติดเชื้อค่ะ พุ่งสูงขึ้นเป็นจำนวนมาก ก็ย้ำให้ประชาชน สถานประกอบการเฝ้าระวังตนเองสูงสุด รวมทั้งเร่งรับวัคซีนเข็ม 3 กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ลดการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิต โดยเฉพาะกลุ่มพี่น้องประชาชนค่ะ 608 นั่นเองค่ะ